รหัสดาว 78 รายงานตัวครับ นี่เป็นคำพยากรณ์ของดวงเดือนเมษายน 2565 นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับพฤหัสราหูเสาร์ดาวใหญ่กำหนดชะตาครับผม ครับก็จะมีการย้ายของดาวใหญ่ๆเนี่ยนะฮะ ในช่วงเวลาตรงนี้นะในช่วงตั้งแต่สิ้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยในระยะเวลา 1 ปี ต่อนนี้ไปนะครับ ตั้งแต่ดาวพฤหัสย้ายในวันที่ 8 เมษายนเนี่ยนะฮะทีนี้เนี่ยประมาณ 1 ปีเนี่ยนะครับดาวใหญ่เนี่ยเขาจะอยู่ในตำแหน่งเนี้ยนะฮะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนแล้วเนี่ยผมมองว่าจะให้ผลดีต่อตัวท่านครับ เพราะว่าสำคัญที่สุดก็คือดาวประจำตัวของท่านนั้นเป็นเกษตราธิบดีนะครับ ดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งนี้เนี่ยเรียกได้ว่ากลับคืนบ้านนะครับกลับคืนบ้านนะครับก็ใน จังหวะตรงนี้เนี่ยหาได้ยากยิ่งครับนะในรอบ10 กว่าปีเนี่ยจะกลับมาสักหนึ่งครั้งนะครับ ดังนั้นเนี่ยแล้วยิ่ง เวลาที่ดาวเสาร์เนี่ยตอนนี้เนี่ยนะฮะก็ ซึ่งเป็นดาวลาภผลของตัวท่านเนี่ยก็จะไม่มีดาวย่อยๆที่เป็นดาวคู่ศัตรูเนี่ยไปอยู่ด้วยแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าจะให้คุณได้อย่างเต็มที่นะครับ พฤหัสประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะฮะ เสาร์ประธานฝ่ายบาปเคราะห์แต่คราวนี้เป็นเจ้าเรือนภพลาภะครับ การให้คุณของ ดาวเสาร์นะฮะในภพลาภะเนี่ยก็เรียกได้ว่าก็คงจะต้องเหนื่อยกันอยู่เหมือนกัน ประกอบกับในจังหวะเดียวกันนี้เนี่ยนะฮะดาวเนี่ยเสาร์จะไปตั้งฉากกับ ดาว พระราหูที่ภพกดุมภะนะครับ ดังนั้นเนี่ย แล้วดาวสองดวงนี้ก็เป็นดาวคู่มิตรกันนะครับ ดังนั้นความอุปถัมภ์ค้ำชูต่างๆเนี่ยนะฮะก็คงจะได้รับมากทีเดียวนะ ลาภผลจะมาเงินทองจะมา แต่แน่นอนครับก็คงจะมีการใช้การจ่ายอยู่ในระดับที่เรียกได้ว่ารวดเร็วพอสมควรนะครับเพราะว่าเรามาเข้าอยู่ในกระเป๋าเงินเนี่ยก็เรียกได้ว่าก็เหมือนกับมาช่วยล้วงทรัพย์ออกนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับเข้ามาแล้วเนี่ยนะฮะก็เรียกได้ว่าจังหวะลาภมีพอดีนะครับหาได้มีให้ล้วงนะครับ ตัวท่านเองก็จะมีกำลังมีเรี่ยวแรงนะครับ ที่จะ ทำในสิ่งต่างๆนะครับ แต่ก็คงจะต้องมีการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวมากอยู่สักหน่อยนะครับรับผลที่ได้นะฮะก็คงจะทำให้เหน็ดเหนื่อยนะครับ และมีการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวมากทีเดียวนะครับ อาจจะต้องทำงานนอกสถานที่ อาจจะต้องเดินทาง อาจจะต้อง ไปโน่นไปนี่อะไรต่างๆ เหล่านี้นะดังนั้นเนี่ยต้องเตรียมร่างกายเตรียมจิตใจนะฮะให้ดีทีเดียวนะครับ ระยะเวลา 1 ปีนะครับของแต่ละท่านเนี่ยอาจจะได้รับผลไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับ ดาวเดิมซึ่งอยู่ในพื้นชะตานะครับ ดาวเดิมที่อยู่ในพื้นชะตาของแต่ละท่านนะฮะดังนั้นเนี่ย สำหรับท่านที่ ยังไม่เคยทราบลัคนาของตัวเองยังไม่เคยรู้ว่าดาวเดิมของตัวเองนั้นอยู่ในตำแหน่งไหนอย่างไรนะครับก็ถือจังหวะเวลาในช่วงนี้นะครับเอา ช่วยตรวจลัคนาให้ฟรีแล้วกันนะครับนะฮะก็ให้ส่งรายละเอียดนะฮะมาที่ Line @star78 @star78 นะครับ จะช่วยตรวจสอบดูให้ว่ามีดาวคู่มิตร คู่สมพลคู่ธาตุอยู่บ้างไหมนะฮะหรือจะมีคู่ศัตรูอยู่นะฮะเพื่อที่ว่าจะได้สิ้นสงสัยว่าเอ๊ะทำไมจังหวะนี้ดีแล้วทำไมเขายังไม่ได้รับผลดีนะจะช่วยดูให้ก็แล้วกันฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย ครับก็จะถึงเวลาที่จะใช้ไพ่ทาโร่ในการออกคำทำนายนะครับไพ่แถวบนก็แสดงให้เห็นถึงแนวโน้มสถานการณ์ที่ผ่านมานะครับ ไพ่แถวล่างก็แสดงให้เห็นถึงแนวโน้มสถานการณ์ที่จะเป็นไปนะครับ ก็จากที่ผ่านมานี่เรียกได้ว่าทุกอย่างอึมครึมทุกอย่างไม่มีคำตอบที่ชัดเจนนะครับ ในขณะเดียวกันก็มีปัญหาเรื่องทางการเงินนะฮะช็อตกันอยู่บ่อยๆนะครับช็อตกันอยู่บ่อยๆเลยนะฮะเงินมาอยู่ไม่นิ่งนะครับเรียกได้ว่าเข้าซ้ายออกขวากันเลยทีเดียวนะครับก็หลายๆครั้งก็ ตั้งความหวังกับเรื่องราวต่างๆไว้แต่ก็เรียกได้ว่า มีสมหวังบ้างมีผิดหวังเยอะนะ <laughs> ก็จะเป็นไปในลักษณะอย่างนั้นในเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นนะฮะก็แน่นอนครับดาวประจำตัวอยู่ในสถานะที่ไม่ดีนะฮะดังนั้นเรื่องราวต่างๆของสถานการณ์ในอดีตเนี่ยย่อมหนักหนานะครับแต่ไม่ว่าอย่างไรความแข็งแกร่งของตัวท่านก็จะทำให้ท่านเนี่ย สามารถที่จะ ใช้สติปัญญานะครับ รุดหน้าผ่านเรื่องราวต่างๆมาได้นะครับอาจจะด้วย เหนื่อยหรือด้วยไม่ดีสักเท่าไหร่แต่ก็ผ่านมาจนได้จริงๆนะครับ เริ่มต้นมานะครับสำหรับสถานการณ์ในห้วงเวลาที่ดาวย้ายแล้วนะครับก็เรียกได้ว่า ท่านเองก็ยังไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่นั่นแหละครับจิตใจมันก็ยังนะฮะยังว่าแหละ ไม่ค่อยจะดีนักนะครับ ว่ากันง่ายๆคือโดนมาเยอะนั่นเองนะครับนะฮะแต่ว่าไม่ต้องกลัวครับไพ่ขึ้นมานี่จัดว่าดูใช้ได้ทีเดียวนะครับมีไพ่10ถ้วยขึ้นมาดังนั้นเนี่ย ความสมมาตรปรารถนาอะไรหลายๆเรื่องเนี่ยก็จะเรียกได้ว่ามีความเป็นจริงขึ้นมามีความพึงพอใจมากมายตัวท่านเองก็จะสามารถเริ่มต้นทำอะไรที่ใหม่และแปลกออกไปได้กว่าเดิมนะฮะโดยการใช้ความคิดสร้างสรรค์จินตนาการต่างๆเนี่ยไปในหลายๆเรื่องใน ทุกๆอย่างที่ท่านสามารถทำได้เลยทีเดียวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวล แต่ในช่วงท้ายๆหลังจากที่ผ่านการทำอะไรมาหลายๆอย่างแล้วแน่นอนสำหรับท่านเองก็เหมือนกับว่าต้องเปลี่ยนอีกอะไปทำเรื่องอื่นไปทำอย่างอื่นนะครับไม่ใช่ว่ามันล้มเหลวนะครับเพียงแต่ว่ามันมีจุดที่จะต้องทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นเองครับนี่ก็จะเป็นสถานการณ์หรือแนวโน้มที่เกิดขึ้นภายหลังจากที่ดาวเนี่ยได้ย้ายไปแล้วประมาณ1ปีนะภาพรวมก็จะประมาณนี้คือมีเรื่องให้ทำมีเรื่องที่สมหวังนะครับแล้วก็ มีการเปลี่ยนแปลงในท้ายที่สุดนะครับการเปลี่ยนแปลง ที่เป็นไปในลักษณะนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงไปทำในสิ่งที่ดูแล้วน่าจะดีกว่านะครับน่าจะดีกว่านะครับก็อย่ากลัวครับความเปลี่ยนแปลงเพราะว่าความเปลี่ยนแปลงที่ว่าเหล่านี้จะสังเกตเห็นว่าฐานเดิมเรื่องเดิม ก็ยังดีอยู่ไม่ได้ว่าเป็นเรื่องที่เสียหายหรือว่าล้มเหลวอะไรไป ครับก็จะถึงเวลาที่ท่านจะได้มีโอกาสเสี่ยงทายไพ่นะครับก็ไพ่มี3กองนะครับให้เลือก1กองนะครับตัวผมก็จะเป็นตัวแทนเปิดให้นะครับก็คำทำนายจะใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจหรือเป็นแนวทางของผลลัพธ์ของปัญหาที่ท่านได้ตั้งคำถามขึ้นไว้ในจิตใจนะครับเรามาตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่ไปพร้อมๆกันนะครับ ครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองทางซ้ายมือท่านได้ไพ่4เหรียญครับอันนี้ชัดเจนนะครับว่า พยายามเก็บออมเงินที่หามาได้เอาไว้นะครับเพราะว่า แนวทางในเรื่องของการใช้การจ่ายความจำเป็นในเรื่องของการใช้การจ่ายนั้นยังคงมีนะครับดังนั้นเนี่ยต้องเก็บงำเอาไว้ให้ดีนะฮะเก็บงำเอาไว้ให้ดีนะครับอันนี้ก็ไพ่ขึ้นมาเตือนทีเดียวนะครับพยายามเก็บให้มากใช้ให้น้อยนะครับผม สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองทางขวามือนะครับก็ความสำเร็จนะถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับโอกาสที่ เรื่องรองโอกาสที่จะมีการเติบโต เป็นไปได้เยอะนะครับ เรื่องที่สดใสอนาคตที่ดูสวยหรูเนี่ยยังมีรอท่านอยู่อย่างแน่นอน สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองตรงกลางนะครับท่านได้ไพ่3เหรียญนะครับการได้ไพ่3เหรียญเนี่ยนะฮะก็คือความสามารถของท่านเนี่ยจะเป็นที่ประจักษ์นะครับเป็นที่ประจักษ์ดังนั้นเนี่ย ใครๆก็จะรู้ว่าท่านเป็นคน เก่งเป็นคนที่มีความสามารถนะฮะดังนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่า ค่าตอบแทนการเรียกราคาหรืออะไรต่างๆ เหล่านี้เนี่ยแทบจะไม่ต้องออกปากกันเลยทีเดียว เขาก็จะเสนอ เขาก็จะหยิบยื่นนะผลประโยชน์ต่างๆ มาให้อันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เป็นเรื่องที่ดีนะหลังจากที่เรียกว่าสั่งสมประสบการณ์สั่งสมความสามารถมานานนะครับ ครับก็อย่างที่บอกไว้ในตอนต้นนะครับ ก็จะมีการตรวจลัคนาให้ฟรีนะครับ แต่ท่านก็ต้องส่งวันเดือน ปีเกิดนะฮะเวลาเกิดด้วยนะครับ แล้วก็จังหวัดที่เกิดด้วยนะฮะส่งรายละเอียดต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมาที่ Line @star78 @star78 นะครับ ตรวจสอบลัคนาให้ฟรีครับ เพื่อที่ดูว่ามีดาวคู่ธาตุคู่สมพล คู่มิตรที่ส่งเสริม หรือจะมีพื้นฐานดาวใดที่เป็นคู่ศัตรูนะฮะอยู่บ้างก็จะได้บอกไว้นะครับ ว่าโอกาสที่ดีหรือการติดขัดมันจะเป็นอะไรได้บ้างนะครับ ครับโปรดเมตตากดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะครับผม คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปในคราวต่อไป รหัสดาว 78 สวัสดีครับ